ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພໍ້ກັນອີກກັບພໍ່ຫວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍພໍ່ຫວັນກໍຊິອອກເດີນທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອັນ ມີພີ່ນ້ອງເພິ່ນເສຍ ຊິໄປສົ່ງສະການ ກໍເປັນນ້ອງຂອງພໍ່ແຫຼະ ນ້ອງຂອງພໍ່ ພໍ່ຫວັນກໍເປັນຕົວແທນໃຫ້ອ້າຍໃຫ້ນ້ອງທຸກຄົນໃນຄອບຄົວ ພໍ່ຫວັນໄປແທນເນາະ. ກະຊິໄປກໍຊິຕິດລົດໄປນຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ນຳອ້າຍທີ່ມາແຕ່ປາກເຊ ອ້າຍລູກລຸງເນາະ. ໄປນີ້ກໍປະມານເກືອບ 600 ກິໂລເລີຍ 600-700 ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນແຫຼະ ຄືຊິວ່າມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນຊິຮອດ <coughs> ກະຖ້າເພິ່ນ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ໄປກໍບໍ່ໄດ້. ເອົາ ເພິ່ນກະເຄີຍ ເພິ່ນມີ ເປັນຜູ້ມີພະຄຸນກັບພໍ່ຫວັນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຄາວພໍ່ຫວັນນັ້ນໄປຮຽນຢູ່ວຽງຈັນ ຮຽນຢູ່ໄອ້ ພໍ່ຫວັນກໍຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນເສດຖະກິດແຜນການການເງິນດົງຄຳຊ້າງພີ່ນ້ອງ. ຮຽນຢູ່ຫັ້ນ 3 ປີ ມີຊ່ວງໜຶ່ງ ປີທີ 1 ປີທີ 2 ພໍ່ຫວັນກໍທ່ຽວເອົາ ຢູ່ກັບພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບປ້າອີກຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າພໍ່ຫວັນໄປຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກໍປີທີ 3 ເຂົ້າໄປຢູ່ຫໍພັກກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເອງ ກະເພິ່ນນີ້ແຫຼະເປັນຄົນສົ່ງເສຍ ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳໃຫ້ແຕ່ລະເທື່ອ ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳໄປຫາເພິ່ນທຸກອາທິດ ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳເອົາເງິນໃຫ້. ກະເລີຍວ່າພໍ່ຫວັນກະເສຍໃຈຢູ່ ບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ຕອບບຸນຄຸນເພິ່ນ. ກໍເປັນເພາະຄອບຄົວ ເປັນເພາະນີ້ແຫຼະ ມັນກະຫ່າງກັນໄກກັນໂພດເນາະ. ກະທັງແຕ່ລະຄົນກະດີ້ນລົນສູ້ຊົນຄອບຄົວໃຜມັນແຫຼະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປຫາກັນ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເພິ່ນ ຈົນມາຮູ້ຂ່າວມື້ວານນີ້ວ່າເພິ່ນເສຍ ກໍໄດ້ຊິພາກັນຂຶ້ນໄປ. ຂຶ້ນໄປກໍອ້າຍເພິ່ນຊິມາຮັບ ໄປກັນສາມສີ່ຄົນແຫຼະ ປະມານສາມຄົນນີ້ແຫຼະເນາະ. <coughs> ກໍໄປ ປະມານກໍໄປຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ ໄປຜູ້ດຽວ. ກໍແມ່ນ້ອຍເພິ່ນກໍຢູ່ເຮືອນກັບນ້ອງນັດກັບນ້ອງທອງ ໄປປະມານ 2 ມື້ ປະມານ 2 ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ຈັກໜ່ອຍເພິ່ນມາຮັບ ກໍຫວັງກໍຊິອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ລຸງເພິ່ນກໍມາລະ ອ້າຍເພິ່ນກໍມາລະ ໄປກັນສາມຄົນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ພໍ່ຫວັງກໍຂາດບໍ່ໄດ້ຄືເຄື່ອງວັດຄວາມດັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ໄປກັນສາມຄົນ. ໄປ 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 ຈະຄ່ຳ.
ฝากกันหน่อยเด้อ โอเคโอเคมันหน่อยไปซักปากอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วพี่น้องเลย ไปกัน3 คน สิได้พัดกันขับรถกับเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลย อีกประมาณ 700บ่ฮอดได้เพียลาดอะ บ่ได้
นี่ นี่หอแน่นี่
พุ่นละ700แล้วเนาะแต่นี่450 400ไป500แต่กำแพงนครไปประมาณ100กว่ากิโลเนาะ โอ้ครับ
เหรอ อืม หมอไปหอประตูใส่บ่โทรใส่ บ่ทันฮอดที่หอประชุมเนาะ
ไผถ่ายอยู่อย่างนะ ว่า ไผถ่ายอยู่อย่าง
หอไฟแดงหน้าหกเนาะ
มอนบ่
เออ
ตอนนี้ก็มาฮอดกายครึ่งทางพี่น้องเอ้ย ฮอดทางไว้ลักเศร้า ไปประมาณ200กว่ากิโลก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแวะปั๊มน้ำมันกัน พักรถพี่น้อง นี่ ห้างค้าแล้วก็อเมซอนทั้งนี้ มา แล้วพี่น้องเอ้ยกำแพงนคร ใส่เวลาอยู่ประมาณ เกือบ7 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย จะมาฮอดกำแพงนครเนี่ยเป็นประตูไส้ แล้วก็ ยังสิต่อยังสิไปอีก ต่อไปอีกประมาณ70 โล ฮอด เฮือนไอ้ที่ว่านั่นน่ะญาตินั่นแหละ เนาะ แล้วก็มาแวะ เด่น พักผ่อนจักหน่อยพักผ่อนรถพี่น้องนี่ <coughs> ประตูไส้พี่น้อง เพราะว่าขับรถช้าในฝนตกนอนทางพี่น้องเอ้ยฝนมันตก ไป สิพาเลาะ บรรยากาศประตูไส้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง
เอาหน่อย
โอ้ยไปถ่ายหมองไฟพุ่นงาม
ถ่ายกับ
จอดถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย
ไปประตูใส่
ประตูไส้
มันจะมีอะไรเนาะ วันยางไปเลย
เออ โดนๆได้มาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งในคลิปย้อนคลิปพ่อหวันเด้อพ่อหวันเคยขึ้นไปถึงเคยขึ้นไปฮอดสุดพุ่น มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิดน้ำพุนะ นี่เป็นน้ำพุ นะบ่ได้เปิด คันเปิดสิงามอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นอนุสาวรีย์ชัยคือว่าประตูชัยพี่น้องเอ้ยนี่เอาไป ลอดลองลอดไปพื้นมันนะ เข้ามา โถง ข้างเทิงก็มีร้านค้าเด้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นปิดแหละ <coughs> ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยนะ ในทางขึ้นเพิ่นปิด มีร้านค้า นี่ เป็นสีหมองเลยว่า สี่ทิศทาง บ้านนี้พี่น้องเอ้ย ลุยต่ออีก70 กิโลฮอด เนาะ จอดพักรถไทยไอ้เก็บภาพพี่น้องเบิ่งครับ จักหน่อยเนี่ยพี่น้อง ออกประสาทเมืองบ่ได้บ่เอ้ยเมืองเพียราช เมืองเพียราชพี่น้อง โอเคไปกันวันนี้พี่น้อง
ไปบ่ได้
ได้พี่น้องเอ้ย พอดี บ่าย ตี 1:30พี่น้อง ฮอด บ้านนาลาย เมืองสังทองพี่น้อง เมืองพิราชโอเคเข้าไปในก่อน เข้ามาฮอดงานเลยพี่น้องเอ้ย พอดี ตี 1:40 นาทีพี่น้อง ผู้นี้บ่ลูกเรา ฮะ
กินข้าวก่อนบ่
บ่ กินแล้วกินแล้วกินข้าวแล้ว แม่จะนอนแล้วบ่
นอนบนพักบางทีนอนบน
ข้างนอกก็ คนวันหลายเลย มาแล้วก็ มาจุดธูปให้เพิ่นแหละจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นแล้วก็เพราะว่าก็สิไปพักผ่อนบ้านพักก่อน นะพี่น้องเนาะ บ้านพักก็อยู่ข้างเพราะว่าอยู่เรือนนี่มีคนหลายบ่มีหม้องนอน โอเคพี่น้องคลิปนี้พ่อหวันก็สิขอลาไปก่อนขอบใจทุกไลค์ทุกเมนต์พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยบ๊ายบาย